เฮ้ยมาดูแสงเหนือเหรียญดิ
อุ้ยมาดูแสงเหนือเหรียญดิ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเหรียญเหรียญเหรียญดิ
อะไรอะอะไรอะเหรียญลิ้นลิ้นลิ้นดิ <laughs>
เอ้าที่รักตายแล้วเหรอ
เอ้าที่รักตายแล้วเหรอ
ชุบดีไหมนะ
ชุบดีไหมนะ
ไม่ต้องชุบเขาก็ได้
ต้องชุบเขาก็ได้
กีฬาเกมเขาเด้งหลุดตะกี้เนี่ย
ที่รักเกมเขาเด้งหลุดตะกี้เนี่ย
ยังจะพูดตามอีกเหรอเนี่ยฮะพูดอยู่นั่นแหละพูดตามอยู่ได้
ยังจะพูดตามอีกเหรอเนี่ยฮะพูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่ได้
อ้าวถ้าพูดอย่างนี้กูไม่รู้เรื่องแล้ว อย่างนั้นก็เล่นไปคนเดียวแล้วกันไปก็ได้